ก็ใช้ขนมปังตกครับไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยตายแล้ว อุ้ยมาแล้วครับ เหยื่อขนมปังครับ ได้ตัวอยู่นะ ตัวใหญ่อยู่นะ โอ้โอ้โอ้
ก็หลังจากที่ได้ตัวแรกก็เดินย่อนมาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็เดินย่อนประมาณสักสามสี่ร้อยเมตรได้แต่ยัง ยังไม่มีตอดเลยครับ <laughs> ตรงไหนที่เราคิดว่าน่าจะมีตัวเราก็ย่อนลงไปครับ เดินมาค่อนข้างจะไกลแล้วนะ <laughs> จนมาถึงตรงนี้ครับ
สายใหญ่กินครับ โอ้ย ตัวรุดนะ เบ็ดตัวเล็ก ติดด้วย สายพันธุ์ โอ้ย มันได้พันแล้ว ตายแล้ว หลุดไหมเนี่ยหลุดไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยตายแล้ว อุ้ยมาแล้วครับ อุ้ยอุ้ยตายแล้ว อุ้ยมาแล้วครับ ผมไม่ได้เอาขาต้องกล้องมาด้วยอุ้ยติดโอ้ยได้แล้ว แรดครับ โอ้ปลาแรด ครับ ได้ปลาแรดสายใหญ่อยู่ครับ ไม่ได้เอาที่ตั้งกล้องหรือว่าที่หนีบกล้องอะไรมาเลย นี่ปลาแรดกินครับ กับเหยื่อขนมปัง เหยื่อขนมปังอันนี้ เขต่อครับ ได้สองตัวแล้วครับ มีปลาสร้อยปลาสร้อยใหญ่กับปลาแรดครับ ก็ใช้ขนมปังตกครับแต่ว่าเบ็ดเบ็ดค่อนข้างตัวเล็กนะอันนี้ตะขอเห็นเห็นไหมครับ เป็นตะขอสีเงินสีทองสีทองครับอันนี้ เบ็ดตัวไม่ใหญ่ครับใช้ ตัวเล็กครับ ปลาแรดมันกลืนนะปล่อยให้มันกลืนเลย โอเคต่อครับ อีกแล้วครับปลาแรดครับ โอ้ อุ๊ย ปลาแรดเหมือนกัน โอ้ย วันนี้ทุลักทุเลครับไม่ได้เอาอะไรมาเลยอุ้ยลุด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  อีกหนึ่งตัว ตัวนี้เล็กลงมาหน่อยครับ สงสัยมีหลายตัว ผมใช้เป็นทุ่นลอยตกนะครับไม่ได้ตกหน้าดินตกทุ่นลอยเอา เนี่ยย้อนไปตรงนี้ครับ กี้มันอยู่ตรงนั้น มาอีกหนึ่งตัวแล้ว ผมก็ใช้วิธีย่อนข้างๆตะลิ่งนะครับ แต่ว่าตะลิ่งตรงนี้มันไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ ประมาณสักเกือบเมตรนะ ผมย่อนเหยื่อลงไปประมาณเกือบเมตรครับ ได้มาสามตัวแล้วนะตรงนี้ ได้แล้วครับ โอ้ยติด เอ็นมันเล็กด้วยครับ อุ้ยได้แล้ว พันพัน มันพันมันพัน อุ้ยได้แล้วนี่ไง อ๋อได้อีกตัวครับ ตัวนี้ตัวที่สี่ครับ เกือบหลุดเลยตัวนี้เกี่ยวขอบปากเลยครับ หมายที่ตกก็คือ ตรงนี้มันจะเป็นต้น ต้นมะขามป้อมครับ หมายมันจะล่มนะ ข้างคลองครับ คลองก็ใหญ่อยู่ครับ สังเกตที่ ปลามันจะตอด หรือว่ามีตัวเนี่ยจะเป็นส่วนมากจะเป็นที่ล่มนะครับ เพราะผมเดินไล่ตีมาไกลเลย ตั้งแต่นู้น มาประมาณสักเกือบกิโลครับ เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆล้อมา ตรงหมายที่มันเป็นกลางแจ้งที่แดดส่องมันจะไม่ค่อยมีปลาตอดเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายบ่ายสองแล้วครับ ก็นี่ครับลักษณะหมายที่ได้ ก็จะมีพวก อะไรนะต้นดอกบัวกิ่งไม้ครับ มันค่อนข้างจะรกหน่อยเหมือนกัน ปลาที่ได้วันนี้นะครับ ก็ตกด้วยขนมปังทั้งหมดเลยนะครับ มีปลาแรดหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ปลาสร้อยปลาสร้อยตัวใหญ่อยู่นะ ก็เป็นการตกปลาด้วยขนมปัง ก็สำหรับวันนี้ที่ ผมตกปลาได้ด้วยขนมปังก็ มันเป็นเบ็ดตัวเล็กนะครับ เห็นไหม เบ็ดตัวนิดเดียว นี่ครับ แต่ ข้อเสียมันมีนะตอนนี้ เวลาปลามันกินนะกลัวมันจะหัก ต้องหาตัวที่แข็งกว่านี้นะครับ ตัวนี้กลัว ถ้าปลาใหญ่กว่านี้สงสัยจะจะง้างไหมง้างก็ เวลาพันนี่ดึงนี่สงสัยหักแน่เลยครับ ก็วันนี้ผมเกี่ยวไปสองแบบนะครับ คือ เอาขนมปัง ห่อไปเงี้ยครับ อันนี้คือตัวเบ็ด เดี๋ยวนะ เอามา ตอนแรกผมจะเกี่ยวชิ้นใหญ่หน่อยครับ อันนี้ตัวเบ็ดเราก็ห่อลงไป เห็นไหมครับ แล้วก็บีบตรง ตรงที่เป็นตรงนี้ครับ ตรงเอ็นที่เรามัดเกี่ยวกับตัวเบ็ดเนี่ยครับ บีบตรงนี้ให้แน่น แล้วเบ็ดเราก็จะโผล่มาอยู่ข้างในแบบนี้ เห็นไหมครับ บีบตรงนี้ให้แน่น อันนี้จะเป็นแบบชิ้นใหญ่หน่อยครับ แต่ถ้า เรา ตกไปแล้วมีปลาตอดแต่ว่ายังไม่ได้ตัวนะผมก็ เปลี่ยนเป็นอีกวิธีหนึ่งนะ ก็ จะเกี่ยวขนมปังให้เล็กลงครับ เพราะปลามันเริ่มเคี่ยวแล้วก็เราก็ต้องเคี่ยวตามมันผมจะ บี้ขนมปังแล้วก็เกี่ยว เกี่ยวลงไปอย่างเงี้ยครับ ให้เป็นชิ้นเล็กๆเลย เหมือนให้พอดีคำนะครับ แล้วก็บีบ อันนี้ขนมปังมันเริ่มแห้งมันเริ่มแตก ก็จะห่อ ขนมปังให้เล็กที่สุดครับให้ให้มันพอดีคำครับ แบบบีบไปอย่างเงี้ย แล้วให้ตัว ตะขอเบ็ดตรงเนี้ยให้มันโผล่มาครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะ นี่ครับจะมีตะขอเบ็ดโผล่ ตัวนี้ เกี่ยวให้เล็กลงแล้วให้ให้พอดีคำเลย ถ้าปลาแบบเคี้ยวมากก็จะเด็ดออกเลยครับให้ให้เหลือแบบพอดีเบ็ดเลยครับ แบบเวลาปลามันกินพอดีคำเงี้ยก็วัดได้เลย ก็นะครับสองวิธีที่ที่ได้ ที่ได้ปลาวันนี้นะ <laughs> ที่ที่เกี่ยวกับขนมปังครับ โอเค ก็ หมดเวลาแล้ว <laughs> ได้เวลากลับบ้านแล้ว ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วิธีตกปลาด้วยขนมปังครับสไตล์สมชายครับโอเค วันนี้บ๊ายบายครับผม ขอบคุณครับวันนี้ได้ปลาไปทำกับข้าวกินแล้วครับขอบคุณครับผม